ว่า เอฟ ซี สายหวานนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ฟังกับดารารับเชิญครับศึกไม่ดวงเพลงนะฮะก็คือน้องปุ้ยปิยนุชเชิญครับ มากับนีโน่ต้องประคองกันมาฮะเดี๋ยวด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ผมตัวติดน้องไงต้องเอาน้องออกมาด้วย ขออนุญาตนะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมแสดงกับพี่ชายต้นรักอยุธยานะครับที่เป็นศิลปินในทีมงานของโน่ด้วยเวลาเรามีงานปีกกันนะครับพี่ต้นก็แสดงอยู่ด้วยกันวันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วม ช่วยทำการแสดงกับพี่ชายอย่าลืมนะครับผมช่วยกันศิลปินลิเกนะครับซื้อพวงมาลัยกับคุณแม่คนสวยของลูกนะนี่เป็นไงแต่งตัวสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวฟังผลงานเพลงคู่หรือเพลงขี้ก็ไม่รู้นะครับกับโน่แล้วก็น้องนะครับ ขอบคุณนะครับ
เพลงครูค่ะเพลงครู เพลงคู่ตามคำขอนะคะแต่ว่า
อันนี้มีคนขอมา
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะร้องให้ฟัง
จริงๆพวกเราก็ไม่ได้ร้องกันได้
ยุควัยรุ่นเพลงนี้วัยรุ่นแน่นอน
เรามามองกันสองคน ดูดวง นะ ดวง จันทร์
มองอะไรที่ไหน กัน ดู นั่น แน่ดวง เดือน
มีชื่อเหมือนดวงเดียวกันว่าเขาสร้างให้มาส่องฟ้ายามค่ำ
เขาว่าเดือนหงาย
ขอบคุณนะครับ
แล้วทำไมเดือนคว่ำ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เอานะถามมาใหม่
จำเนื้อไม่ได้ต้องดูเนื้อ
สมมติว่าเราได้เข้าเรือนหอ
เขาพนอพี่จูบทำใจ
จูบแล้วแนะนำว่าทำชะไหน
ไม่ร้างแรมไกลนอนกอดทุกคา
อ๋อเพียงแค่นี้หรือจะมีลูกเรา
เรื่องมันยืดยาวต้องอธิบายในห้อง
ตรงนี้มันจะโป๊ไปนะ
เราจะไปที่ไหน ดี ที่นี่ มีคน มอง
ไปโรงเรียนเพื่อทดลองเธอจะต้อง ไม่อายครู
เรียนแบบไหน ใจอยากรู้ขอวอนให้ครู ช่วยสอนแต่ต้น
รับรองชาตินี้ไม่มีมองมนสามปี ห้าคน
ไม่จนก็เลี้ยงไม่โต
ห้าคนไหวไหม
ลูกเหรอ
ใช่
ต้องตอบว่าอะไร ต้องตอบว่าอะไร
คือแบบว่าไม่ต้องพักต้องผ่อนกันเลยโอเคไหม
ต้องขอบคุณครอบครัว เอ็น ที ทางชลบุรีด้วยนะคะที่ได้ขอเพลงนี้ให้เราเกี่ยวกันหน้าเวทีลิเก
ใช่ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เราร้องไม่เป็นนะคะก็เลยยังไม่สามารถไปร้องหน้าเวทีลิเกได้นะคะก็เลย
มันเป็นเพลงออกใหม่ไงเราก็เลยแบบว่ากว่าจะต้องรีบท่องให้ได้แต่มันท่อง่ไม่ทัน
ใช วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะจัดให้วันนี้เลย
สวัสดีพ่อพี่น้องที่อยู่ที่ยืนอยู่ด้วยนะครับนั่งเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราได้นะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย
ช่วยกันซื้อพวงมาลัยให้กับพวกเรานะคะ สมมุติว่าเราได้เข้าเรือนหอ
พระเนาพระนอ พี่จูบควันใจ จูบเลย
จูบแล้วแนะนำว่าทำชะไหน
ไม่ร้างแรมไกลนอนกอดทุกคราว
อ๋อเพียงแค่นี้หรือจะมีลูกเต้า
เรื่องมันยืดยาวต้องอธิบายในห้อง
เราจะไปที่ไหน ดี ที่นี่ กี่คน
อายทำไมคนเยอะแยะ
ไปโรงเรียนเพื่อทดลองเธอจะต้อง ไม่อายครู
เรียนแบบไหน ใจอยากรู้ ขอให้ครูช่วยสอนแต่ต้น
ขอบคุณครับ
รับรองชาตินี้ไม่มีมองมน สามปีสี่คน
ไม่จนก็เลี้ยงไม่โต อ่ะทำไมลดมาแล้วล่ะ
สี่คนก็ไม่ไหวแล้วนะสามปี
ไหนๆก็เว้นระยะเล่นงานลิเกด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะครับพี่สาวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีใครร้องต่อไหมครับพี่ชาย
ไม่มีครับ ผมปล่อยอิสระเลยน้องสองคนเลยครับ
อยากชมลิเกกันหรือยังครับพ่อพ่อแม่พี่น้องเขารอชมลิเกกันแล้ว
ขออีกเพลงหนึ่งฮะ
ขอเพลงหนึ่ง
อ่ะ
อาจูบจูบเย้ยจันทร์แล้วกันนะเพลงใหม่
จัดมาเลย จูบด้วยกันครับ
เพลงใหม่นะคะต้องดูเนื้อนะคะ
ครับเพลงเมื่อกี้ยังสามคนแล้วครับจูบด้วยจันไปสิบคนแล้วครับ
ใช่ครับ อันนี้คืออันนั้นคือเพลงเมื่อกี้นี่คือแบบว่าเหมือนกับเพิ่ง in love puppy love
In love ใช่ in love เขา
อันนี้คือแบบว่า
ช่วงแรกๆ in love
ใช่อันนี้คือได้กันแล้ว
แต่กันแล้วปั๊บ
ก็ต้องจูบกันทุกวัน
โอ้โห
จูบเย้ยจันทร์นะครับผม
ครับผมฮะงั้นก็จูบกันทุกวันเลยฮะสายนี้ อ่ะเชอะ
พ่อเต้นได้นะพ่อ
จะร้องให้ถูกนะคะ
เชอะ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาพอรู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
ขอบคุณครับ
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแม่ท่านมองทำอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
ให้แก่ใจเห็นดาวยังจ้อง
แม่เมฆมาทับดับแล้วดวงดาราหอมหน่อยควันตานะอย่ากลัวท่านเลี้ยวมองนะ
อุ้ยฟ้าดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องท่านคงเลี้ยวมองดูเรา
คือเพลงนี้ถ้าเกิดว่าให้ เอฟ ซี เราร้องนี่คงจะแบบได้อารมณ์อะได้อารมณ์กว่านะคะ
เพราะว่าเราต้องคอยมองดูเนื้อ
<laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าก็อยากจะร้องให้ฟังนะคะ
ครับผมเพราะว่าท่านขอมา ก็อยากจะร้องให้ฟังนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปองอ่ะ
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแม่ท่านมองทำอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให
จันไม่ม้องน้องอายอะไร
ให้แก่ใจเห็นดาวยังจ้อง
แม่เมฆมาทับดับแล้วดวงดาราขอหอมหน่อยขวัญตา น้องอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ้ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องท่านคงเลี้ยวมองดูเรา
จบจนได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ก็พอหอมปากหอมคอนะคะค่ะ
พบกับการแสดง ลิเกดีกว่าครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาให้กับพ่อพี่น้องที่มาชม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวเราที่
ครับ
รอแสดงลิเกกันอยู่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณนีโน่นะครับขอบคุณน้องปุ๋ยนะครับขอบคุณ
ส่งต่อให้กับพี่ต้นรักนะคะ ค่ะ
เอฟซี เอ็น พี ทุกท่านนะครับมีความเมตตาน้องและเมตตาผมด้วยนะครับเราคือบ้านสุดที่รักครับแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันขอบคุณมากครับ
อย่าเพิ่งรีบกลับกันไปไหนนะครับ
เดี๋ยว
เพราะอันนี้ยังแค่แบบแบบหอมนิดนิดเป็นน้ำจงน้ำจิ้มให้ แต่นี่เดี๋ยวผมออกมาเกี่ยวกันตอนหลังนี่คือปล้ำกันหน้าเวทีเลยนะ
อ่า เดี๋ยวรอดูได้เลยครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะปั้มจริงๆนะ
ยิงยิงเดี๋ยวดู
เอาเอาเดี๋ยวดูกันนะดูว่าปั้มไปปั้มเดี๋ยวดูเอาเดี๋ยวดูกัน
โอเคครับ เดี๋ยวชมกันนะครับ
อ่ะอย่าให้น้องอ่าไปแต่งองค์ทรงเครื่องกันก่อนนะครับผมนะฮะ ท่านผู้ชมที่มาแล้วนะครับเก้าอี้ที่ท่านเห็นนะฮะ นั่งฟรีนะครับหยิบไปนั่งได้เลยครับผมเข้ามานั่งได้เลยครับอย่าไปยืนนะเมื่อยฮะเท้าแขนเนี่ยแขนเมื่อยแน่ๆครับมานั่งข้างในดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเฟซนะคะ ไปชมลิเกอีกเฮ้ยไปทางไหน
ขอบคุณนะครับโอ้ดีมากเลยครับปิดปากปิดใส่แมสกันทุกคนนะฮะ
เข้าไปดูที่ฝันเลยนะคะ
เดี๋ยว อ่ะมือตะโพนระนาดพร้อมแล้วขอบคุณ